สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเก็บผักไฮไก่จ้า หรือผัก นี่จ้ะ ผักไฮไก่ บ้านชัยภูมิเอิ้นผักไฮไก่จ้ะ สะเดาดินจ้ะ บางคนก็เรียกสะเดาดิน นี่จ้า เยอะเลย นี่ ใบจะออกม้วนๆ จ้ะ
หนูได้ยินเสียงเหมือนนกฮูกน้อย เหมือนอยู่ในหนังพาพายโชว์เลย
เหรอคะ
นี่ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะลูก นี่จ้ะพี่น้อง อู้ หลายๆ จ้า นี่ค่ะ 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 มันจะอยู่นำป่าก่อเฟียงจ้ะ นี่ค่ะ เก็บให้เบิ่ง นี่เลย เอามีดมาตัดฮากเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าเอามือถอนบ่ได้ ฮากมันแน่นจ้ะ เอามีดปาดปาดเอาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ถ้างั้นแค่นี้ละจ้า ขอตัวเก็บก่อนเด้อจ้า มากับพี่เอจ้า